เดี๋ยวม้วนอีกนิดนึงดีกว่า เอ้า สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนิ่มหรือครูเบญจวรรณอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้พบกับทอสที่จะมาพาเด็กๆเนี่ยไปทำกิจกรรมพร้อมๆกัน
สวัสดีครับ เอ๊ะ คุณครูนิ่มกำลังทำอะไรเหรอครับ
อ่าครูนิ่มกำลังดัดลวดอยู่ค่ะ อยากจะตกแต่งต้นไม้ในห้อง ก็เลยเอาลวดเนี่ยจะมาทำเป็นตัวแขวนกระถางค่ะ
ท่าทางจะต้องใช้แรงดัดเยอะเลยนะครับ
ใช่เลย เพราะนี่ดูสิ ลวดมันแข็งมากเลย เอ๊ะ แต่ทอรู้ได้ยังไงคะว่าครูนิ่มเนี่ยมีการออกแรง นักเรียนตอบได้ไหมคะ ถ้าเรียนมาจากชั้นประถมต้นแล้วต้องตอบได้แน่เลย เก่งมากเลยค่ะ การที่เราสามารถดัดลวดแบบนี้ได้ เรามีการออกแรงโดยดูจากลวดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จากเดิมที่ลวดเนี่ยนะคะ เป็นเส้นตรงแบบนี้ ถ้าเราออกแรงปุ๊บ มันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แปลว่า ตรงนี้ล่ะค่ะ เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าแรงทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ หรือในกรณีที่ถ้าเราเห็นวัตถุที่อยู่นิ่งตรงนี้นะคะ อย่างเช่นกระบองเพชรตรงนี้ ถ้าต้องการให้มันเคลื่อนที่เราก็ต้องทำการออกแรงแบบนี้ค่ะ นั่นแปลว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ได้ แสดงว่ามีแรงกระทำ ทีนี้เรามาดูบางกิจกรรมกันค่ะ นอกจากใช้คนเพียงคนเดียวในการทำกิจกรรมแล้วบางทีเนี่ยต้องใช้หลายๆคนมาช่วยทำกิจกรรม เช่นในรูปที่จอเห็นไหมคะ มีรถยนต์หนึ่งคัน มีคนตั้งหลายคนช่วยกันออกแรง ทีนี้เราก็จะมาหาแรงทั้งหมดที่กระทำต่อรถคันนี้มีค่าเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาให้นักเรียนทำกิจกรรมแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการพานักเรียนอ่านเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแรงนะคะ ทีนี้ก่อนจะอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกคิดตอบคำถามก่อนจะอ่าน โดยมีคำถามอยู่สองข้อตรงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของแรงลัพธ์คืออะไร และอีกข้อหนึ่งก็คือเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุได้อย่างไร นักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะว่าตอนนี้ตอบได้ว่าอย่างไร แต่เดี๋ยวถ้าตอบยังไม่ได้ไม่เป็นไร อ่านเสร็จแล้วนักเรียนจะตอบได้แน่นอนค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ แรงลัพธ์ก็เป็นคำสำคัญคำหนึ่งที่นักเรียนจะต้องหาคำตอบได้จากการอ่านเรื่องทั้งหมดนะคะ ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วที่จะฝึกคิดคำตอบก่อนที่จะไปอ่านเรื่อง สามารถกดหยุด วิดีโอได้ แต่ถ้าตอบเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ลองตอบคำถามก่อนอ่านเรื่องแล้วเนี่ย เรามาเริ่มอ่านเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะคะโดยที่เดี๋ยวจะมีตัวเนื้อเรื่องขึ้นทีละย่อหน้านะคะนักเรียนสามารถอ่านในใจแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าอ่านไม่ทันเนี่ยก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอเป็นระยะระยะได้ถ้าอ่านเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอกันต่อได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะจากเรื่องที่อ่านนักเรียนจะเห็นว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยเนี่ยนักเรียนก็ต้องออกแรงทั้งแปรงฟันยกของจับของทุกอย่างต้องออกแรงหมดเลยซึ่งการออกแรงเนี่ยค่ะแบ่งได้เป็นการออกแรงที่เป็นลักษณะของการดึงกับการผลักใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ากิจกรรมในชีวิตของเด็กๆเนี่ยอะไรที่เป็นการดึงบ้าง เก่งมากค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมกิจกรรมในการดึงเนี่ยมีเยอะแยะเลยตัวอย่างเช่น การยกของการเปิดประตูแบบนี้เป็นการดึงเอ๊ะแล้วกิจกรรมที่เป็นการผลักมีอะไรบ้างคะทอสพอจะช่วยเด็กๆตอบได้ไหมคะ
อืม ในห้างหรือว่าร้านที่ขายของเนี่ย ทอดเคยเห็นคนเข็นรถเข็นซื้อของนะครับ
อ๋อถูกต้องเลยค่ะการเข็นรถเข็นในห้างเห็นไหมคะการเข็นรถเข็นไปข้างหน้าทอสบอกว่าเป็นการผลัก ทีนี้นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าระหว่างการดึงกับการผลักเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ถูกต้องค่ะการดึงกับการผลักเนี่ย ความต่างอยู่ตรงที่ทิศทางของการออกแรงถ้าเราดึงแปลว่าเราออกแรงในทิศที่เข้าหาตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผลักนั่นแปลว่าเรากำลังออกแรงในทิศทางที่ออกจากตัวแต่ทั้งการดึงและการผลักเนี่ยเราก็ต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุทั้งคู่เช่นกัน เรื่องที่อ่านยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะจากเรื่องที่อ่านนักเรียนตอบได้ไหมคะว่าเวลาเราเขียนแผนภาพแสดงแรงเนี่ยเราใช้สิ่งใดแสดงแทนแรงคะ เก่งมากค่ะเราใช้ลูกศรแสดงแรงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูอยากตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนค่ะว่าการเขียนแผนภาพแสดงแรงข้อไหนถูกต้องเรามาดูโจทย์นะคะบนจอค่ะถ้ามีสถานการณ์แบบนี้นักเรียนบอกได้ไหมคะระหว่างรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองรูปไหนเขียนแผนภาพแสดงแรงได้ถูกต้องนั่นก็คือว่ารูปไหนแสดงแรงที่กระทำต่อกล่องด้วยแรงห้าสิบนิวตันได้ถูกต้องคะให้เวลานักเรียนคิดแล้วก็เลือกค่ะว่ารูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองถูกต้อง คิดบอกเหตุผลด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รูปที่สองค่ะ เป็นการเขียนแผนภาพแสดงแรงที่ถูกต้อง เพราะว่ารูปที่สองเห็นไหมคะ ลูกศร ที่แสดงแรง ห้าสิบ นิวตัน จะสั้นกว่าลูกศรที่แสดงแรง หนึ่งร้อย นิวตัน ความยาวของลูกศรใช้แสดงแทนขนาดของแรง รูปที่หนึ่งผิดเพราะว่าอะไร ความหนาบางของลูกศรเนี่ยเอามาใช้แทนไม่ได้ค่ะ ถ้าจะบอกว่า แรง ห้าสิบ นิวตัน แปลว่าลูกศรจะต้องบางลงกว่าเดิม อันนี้ไม่ใช่ข้อตกลงในการเขียนแผนภาพของแรงนะคะ เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือ ถ้าต้องการแสดงแรงที่มีขนาดน้อยลง ความยาวลูกศรก็จะสั้นลงแบบรูปที่สอง เรื่องที่อ่านยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อเลยค่ะ นักเรียนอ่านย่อหน้าสุดท้ายจบไปกันแล้ว พอจะบอกกันได้ไหมคะว่ากิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยที่ต้องใช้หลายคนช่วยในการออกแรงถึงจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้บ้าง มีเยอะเลยใช่ไหมคะ ทอสพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่าพอถ้าถ้าให้ทอสคิดเนี่ยว่ามีกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้หลายๆคนทำเนี่ยทอสคิดถึงอะไรบ้างคะ
ทอดเคยเห็นคนพายเรือ บางครั้งก็พายกันสองคนนะครับ แต่ว่าบางครั้งน่ะก็ช่วยกันพายเรือเป็นสิบสิบคนเลยอะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะทอสเขายกตัวอย่างเรื่องของการพายเรือน่าจะเคยไปดูการแข่งพายเรือมาก่อนถูกไหมคะจะเห็นว่าต้องใช้หลายคนเลยที่จะต้องทำให้เรือเนี่ยแล่นได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการใช้คนหลายๆคนมาออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้นน่ะเวลาเราจะหาผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้น เราเรียกว่าการหาแรงลัพธ์เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์คืออะไรคะนักเรียนในที่นี้ เก่งมากค่ะแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงหลายๆแรงที่มากระทำต่อวัตถุถ้ามีแรงหลายๆแรงปุ๊บแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันว่าหาได้อย่างไร มาดูข้อสรุปของเรื่องที่เราอ่านกันวันนี้นะคะข้อสรุปที่ได้ก็คือว่าแรงนั้นมีทั้งขนาดและทิศทางการเขียนแผนภาพแสดงแรงเนี่ยเราใช้ลูกศร ซึ่งความยาวของลูกศรจะใช้แทนขนาดของแรงส่วนหัวลูกศรเนี่ยก็จะใช้แทนทิศทางของแรงนะคะถ้าเกิดว่าถ้าเรามีแรงหลายๆแรงกระทำต่อวัตถุเนี่ยเราสามารถหาผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุหนึ่ง หนึ่งได้ผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นน่ะเราเรียกว่าแรงลัพธ์ค่ะ สรุปเรื่องที่อ่านเมื่อตะกี้กันไปแล้ว นักเรียนพอจะตอบคำถามที่คุณครูถามไปเมื่อช่วงต้นของบทเรียนได้แล้วหรือยังคะสองคำถามนี้ค่ะ นักเรียนลองเปรียบเทียบคำตอบที่ ตัวเองตอบกับเฉลยที่คุณครูจะขึ้นหน้าจอนี้ไว้ให้นะคะ
เอ๊ะ แล้วเรามีแรงหลายแรงมารวมกันน่ะ จะมีวิธีการหาแรงลัพธ์ได้ยังไงอะครับ
โอ้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ครูนิ่มขออุบไว้ก่อน เราจะมาเรียนเรื่องของการหาแรงลัพธ์เนี่ยในบทเรียนถัดไปนะคะ อย่าลืมชมกันต่อนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ